คนสายความเชื่อนะคะจะต้องระวังนะคะเวลาเราเจอปาฏิหาริย์พระอาทิตย์ทรงกฎขนลุกนะคะ หรือถ่ายติดนู่นติดนี่หรืออะไรนะคะแล้วไปจุดธูปเลขอย่างเงี้ย <laughs> บางทีแบบว่าโอ้โหลงทุนเยอะเลยนะคะแล้วก็ผิดหวังนะคะ นะคะบางทีแล้วปาฏิหาริย์อาจจะเป็นเพียงแค่กำลังใจให้เราปฏิบัติดีหรือว่าเป็นกำลังใจว่าเทวดาให้กำลังใจเราอยู่นะก็ได้นะคะอาจจะเป็นแค่นี้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเราแบบตีความไว้หลวมๆนะคะอย่าพึ่งอะไรมากนะคะตรงเนี้ยต้องแล้วแต่เซนส์ของแต่ละคนแล้วก็พิจารณาส่วนบุคคลนะคะต้องประเมินประสบการณ์ของตนเองนะเพราะบางคนก็ใช่จริงๆเฮ้ยพระอาทิตย์ทรงกฎทีไรหรือว่ามีอะไร ที่เป็นสัญญาณทีไรเฮ้ยมันมีโชคลาภเข้ามาตรงเนี้ยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะต้องไปสังเกตสถิติเก็บสถิติของตนเองเอานะคะแต่บางทีแล้วแบบ เราแบบยังไงอะ อยู่กับการรอคอยอะไรตรงเนี้ยเชื่อมโยงตรงเนี้ยมากไปบางทีมันก็ทำให้เราฟุ้งซ่านนะคะจิตก็คิดถึงแต่เรื่องพวกเนี้ยนะคะแล้วก็แบบหวังนู่นหวังนี่จะมีโชคลาภอะไรต่างๆนะแล้วก็ลงท้ายด้วยความผิดหวังนะคะน้อยคนถึงจะสมหวังตรงนั้นดังนั้นเราก็จะต้อง คุ้มครองจิตของตนเองตรงนี้ด้วยกับเรื่องของความเชื่อกับเรื่องของการแปลความเรื่องปาฏิหาริย์นะคะอันนี้ก็ต้องแบบเบาๆนะคะ มีขอบเขตนะคะแล้วก็ พยายามแบบ เจริญสติควบคู่ด้วยนะคะถึงจะดีนะคะเจริญสติเนี่ยเป็นบุญนะคะปาฏิหาริย์เนี่ยบางทีอาจจะเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์อะไรบางอย่างแต่มันยังไม่ได้แปลว่าอะไรนะคะแต่บุญเนี่ยสิทำจริงได้จริงนะคะเป็นการเคลียร์ทางนะคะให้ นะคะเส้นทางในอนาคตเนี่ยมีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะถ้าเราเหมือนกับไม่ทำบาปแล้วก็ทำแต่บุญนะคะก็อนุโมทนาสาธุค่ะ